ว้าว
누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มินก็จะพาไปซื้อบ้านหลังใหม่กันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็อันดับแรกจะกดมาที่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เหลือเวลาอีกสองวันสามชั่วโมงนะคะ จะมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ เสานะคะ เสา สวยอะทุกคน window หน้าต่างนะคะ แล้วก็ประตู แล้วก็มีของตกแต่งภายในนะคะ มีโคมไฟ มีที่ปลูกต้นไม้ โอเค จะซื้ออันนี้แหละนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนั่นเอง เราก็จะซื้อไปเลยนะคะ กดไปเลยนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านข้างในกันนะ เสียตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราจะใช้ที่หลังหรือว่าเราจะวางเลยนะคะ มีนก็จะใช้ที่หลังนะคะ เราจะทำการไปวางบ้านกันนะคะ ไปดูสถานที่ นี่เรามาอยู่ตรงนี้กันดีกว่า มินจะปรับบ้านหลังนี้ใหม่หมดเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะไปที่โซฟานะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาที่ตัวรูปบ้านตรงนี้นะคะ เราซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นว่าฟรีนะคะ แล้วก็ apply นะคะ ทำการรื้อบ้านเก่า ได้บ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว เรียบร้อยนะคะทุกคน มา เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทางเข้าก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห เริ่มมาจากอันแรกนะคะ จะเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะทำงานนะ แล้วก็มีที่กั้นเพื่อที่จะเป็นนั่งพักผ่อนนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาด้านนี้นะคะ จะเป็นที่นั่งแบบพักผ่อนเก้าอี้นวดสบงสบายมาก พอออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะมีที่อาบน้ำภายนอกนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชิลๆนะคะ สระน้ำของเราว่ายน้ำได้เลย เอ่อ เอาไว้เล่นโยคงโยคะนะ โอเค ชั้นแรกไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองนะคะ ขึ้นบันไดมาก็จะมีโต๊ะเอาไว้กินข้าวนะคะ ที่ทำอาหารอยู่ชั้น อยู่ชั้นสองนะคะทุกคน ที่นอน โอเค ห้องนงห้องน้ำ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มินให้ไปเลย สิบ เต็ม สิบ นะคะ เพราะว่ามินชื่นชอบในการออกแบบแล้วก็ดีไซน์นะคะ เหมาะสำหรับหมู่มินมานั่งชิลๆที่บ้านหลังนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย เลิศเนาะ บ้านสวยอีก สวยไปอีก
Archka. Domizka. Bagling. Memzi Nirka. Lurkna.